สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีชาวเพจ ช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ มาดูค่ะว่าชั่งน้ำมันแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่
อ๋อน้ำมันขึ้นเหลืออะไรเนี่ย
สามพันนะเติม
น้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถังคุณนะ
ประหยัดประหยัด เติมเต็มถังอ่ะ
เนี่ยน้ำมันอ่ะ เออเติมน้ำมันเต็มถังเหลืออยู่ครึ่งถัง ระยะทางห้าร้อยกิโลอ๋อน้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถังอ่ะ เติมน้ำมันเต็มถังน้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถัง ไปอภิอภินิหารเลยเหรอครับเนี่ย น้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถังเหรอ โอ้ย สุดยอดมาก เดวาจังไหนอ๋อ
มีคนมาดูรถแล้วค่ะ เช้านี้ เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ
ประหยัด
มีลูกค้ามาดูแล้ว ไม่รู้ว่าจะจบหรือไม่จบนะคะนี่
เพราะว่ารถเล็กน้อยมันนี่หลายตัว
ไอ้
ฮะ
นักตัวเนาะแม่
เออ ผมมีเงินไหนมันจะบาทให้เนี่ย เนี่ยมันนอนอยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวมันมาถาม
แล้วไงยามาแล้วนอนสักวัน
เนาะครับตรงนี้
จะเหลือไหมเนาะทีนี้ ยังไม่ได้ขึ้นเจ้ากาฟิลเลย ลงไม่ได้ หนูลงไม่ได้เหรอคะฮะจับมือก่อนนะ จับมือข้างนี้ก่อนนะ เก่งมากจ้า ลงบ่ได้ แต่แท็กซี่เขาใหญ่ค่ะเนี่ยแท็กซี่เขาใหญ่จริงๆ ดูเลยค่ะดูเลย นี่ค่ะ อยู่บ้านใดคะเนี่ย
อยู่นครพนม
โอ้นครพนม เดี๋ยวนครพนมมาดูรถเลยนะคะเนี่ย
สามพันกว่าบาทเต็มถังแนวยังมึงน้ำมันเลยก็เกินถังเงินเลยเงินไม่ได้แตกเลย เพราะมัน เหลืออยู่ครึ่งถังเลย
นี่ จี พี เอส ครับ
มันมีบอกว่าบนแม่แต่ผมต้องไปเบิ่งครับเพราะว่า เพราะว่ารถเขาเจ้าภาษีขาดสามปี ภาษีขาดสามปีนี่ เพราะว่าพรบบ่ขาด ภาษีบ่แพงหรอกเพราะว่าพรบบ่ขาด ไม่เหลี่ยมพอพรบไม่ขาดแต่ว่าภาษีขาด
คิด จี พี เอส
พรบว่าขาดบ่ได้เสียค่าพรบได้เสียแต่ภาษี เขาเจ้าขับมาจากภูเก็ตใส่แมคโครมาได้ไหนบ่รู้อ่ะ ภาษีบ่บ่มี แต่ว่าผมก็ขับมาจากสุพรรณด้วยกันภาษีบ่มี
ลองมั้งไหมวะ ลองไหม ลองก็ได้
โอ้ยสิลองกันยังเลี้ยงมาจากสุพรรณคุณ
ไอ้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองขึ้นไปพ่อเบิ่ง เอาไปลองขึ้นไปบ่เบิ่งบ่ ไปลองขึ้นประกาศที่วงมสามสองศูนย์น่ะ
มีอยู่มันบอก
ฮะ
มีอยู่มันบอก
เอาไปอยู่ใกล้ๆนี่ไหม ผมมันจะออกไปเฮ็ดคลิปพอดี เพราะว่ายังสิขายกันนี่ก็ต้องเอารถไปคลิปก่อนเอาไปขึ้นมาโค้เจ้าของมึงกัน
เอาได้ได้
สิดึงสโลว์เบิ่งอะนะ
จะลองขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอากุญแจรถไม่โก เอากุญแจที่บอก เอาถือให้หน่อยเดี๋ยวไปหากุญแจรถไม่โก เขาเก็บไว้ใส่ไว้เด็กหน่อย
แล้วก็ ลงบ่ได้เป็นยังไง ฮะ
ไปไหมไปปะ ยัง ต้อยจูไปแล้วล่ะ
เอาไว้
ได้ไปเอาล่องรถกัน
เรากระเป๋ากัน
เบิ้งเบิ้งบักกันนี่ไว้ เบิ้งไว้น้ำ
เอาเบิ่งมันไว้น้ำ
เอาคุณไปทั้งบ้าน
ลงไปเลยไปอยู่กับพี่ยอง อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละเอาเอาเอาเลือดยังดังเอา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 นั่น โดดลงได้เฉย ไม่ต้องมาเด้ออยู่นี่แหละ นั่นดื้อแล้วทีเนี้ย มาค่ะพี่น้อง จะพาไป ดูขึ้นแคทสามสองศูนย์ค่ะ
ทำไม่ลงไปไป
อยู่ในบ่อนู่น อามาด้วยเหรอ
ปีนขึ้นไปเร็ว ทำไม่ลงไปเร็วปีนไปหาแม่
มานี่มา
ไปเร็วปีนไปหาแม่ เอามันตื่นรถเอา
เสียงดังแห้งเนาะ
มันตื่นรถ
ยังเงียวใส่เบาะโดนเด้อหนูนอนลง
เอาถือไว้
นอนก่อนนอน
ถือไว้เอาถือร่องครับ มัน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 ถือไฟหมาไว้ไหน
ฮะ
โอ้มันลองเบรกมือไว้ได้ไหม
ก็เลยโตขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ละ
อันดิ มารถกันทั้งบ้านใดบ่เหรอ
เดินมาเลยกับจอยไว้ละ จะมาแหง แล้วคนหลายๆ
จอดบ่ได้แล้วนะ มาสักค่ะ
เบรกอยู่ดีเลย ทำไมยังบ่ รถคันไหนคือบ่ไปแถวไม่งยุ่งเต็มหนารถเลยวะ
เปิดกระจกไว้ นอนอยู่เสียผาบักยองเลยว่าซะ ไปดูอยู่บ่อนะคะพี่น้อง
จะลอง
ถึงบ่อแล้วนะคะนี่
เอาเจ้ากาฟิลขึ้นครับผม ลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง
อยู่นี่ ต้องนอนอยู่นี่เด้อไม่มีแอร์ดิ มีแอร์อยู่แต่ไม่ได้เปิด ก็เปิดแอร์มาเนี่ย
มาแอร์มันพอเย็น
แอร์กี้
แอร์กี้ น้ำยาหมด โอ้ยภายในนี่เต็มมากเลยรถคันนี้ หัวเกียร์นี่
ภายในหัวยังใหม่อยู่
ซิ่งมากครับหัวเกียร์
ภายในใหม่กริบ
ผมจะลองเอาขึ้นแล้วก็ขับลงไปแล้วก็ขับขึ้นมาเหมือนเดิม
ตั้งชื่อว่าชบาแก้วขึ้นรถครั้งแรก
ไป มันต้องไปปรับ control อีกนะเนี่ย
นี่ค่ะ สตาร์ทแล้ว เจ้ากาฟิว มาดูค่ะว่ามันจะขึ้นได้ไหม บางคนบอกว่า มันขึ้นแค่สามสองศูนย์ได้ค่ะ คันนี้ ที่ตอนอยู่ใต้นะ บางคนคอมเมนต์มา บางแต่มันขึ้นสองร้อยได้สบายค่ะ แต่อยากรู้ว่ามันขึ้นสามสองศูนย์ได้ไหม ต้องมาลองดูค่ะ มา มาอยู่ในรถ มันจะตกใจไหมนะ อืม ตัวเล็กขึ้นมาทันทีเลย โอ้ เสียงเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันขึ้นได้ไหม โอ้ แต่ยางไหม เฮ้ย ถังดับเพลิง เธอ ยางมัน ยาง ว่าเป็นยังติ เออ เดี๋ยว แต่ยางมันน่ะกลัวมันยางแตกมาเนี่ย โอ้เสียวมากเลย เสียว โอ้ โอ้ สบายฉ่ำค่ะ ขึ้นได้เสย เสียวตอนยางมันจะแตกนี่แหละ ขึ้นได้ค่ะ ขึ้นได้ สบายสบายค่ะ แชสซีมันใหญ่นะเหล็กก็หนาด้วยเลย นี่ค่ะ เรียบร้อย ขึ้นได้เหมือนเดิมค่ะ นี่ พอดีเป๊ะเวอร์ โอ้เสียว
แกดังขนาดนั้นได้ดูเนาะ
ค่ะ
แกดังขนาด
<laughs>
ได้เงินหลายเลยนะ
ได้บ่หลายดอกค่ะ ได้พอใช้นี่ล่ะ
เอ้ย บอกอ่านเงินเนาะ
ได้พอค่าเน็ตอยู่ค่ะ <laughs>
ก็ไหนก็หมื่นหนึ่งก็จะไหน
หมื่นมันกับ
สายดับเพลิงก็อย่าลืม
บ่หลายดอกค่ะพี่ต้องถามผู้นั้นผู้นั้นเป็นคนรู้นะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
สวยงามแต่ว่าหางมันต้นมันขึ้นแบบผมอย่างมันต้องกลับขึ้นมาคำ ไม่ต้องกลับขึ้นมาคำยังไง
ขึ้นได้พอดีเลย
โอ้ยพอดีเขาบอกขนสามสองศูนย์นี่แหละยกผู้เกียรติอ่ะ นี่สองร้อยน้อยกว่านี่
สบาย
มันบอก
น้อยกว่านี่
อันนี้มันสามร้อยรุ่นใหญ่เลยนะคะ
ตัวนี้ ได้เปรียบมันยิ้มหาตันนะ ยิ้มหาตันสองร้อยโลเปรียบมันอ่ะ น้อยด่าสันๆก็เล็กหนาก็ว่า
นี่ โอ้ โอเค
เดี๋ยวลอง
สองร้อย
ลองดูลองดู เทียบดูก่อน เทียบได้
หมาอยู่ทางในบ่แม่นหัวใจวายบ่แฮงแล้วติเด้อ
อ๋อมันอยู่หัน
<laughs> ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะมัน เอาสิลองยืนเบิ่งกันนี่
แอร์ก็มีแม่นมัน
ได้ครับนี่แม่นครับนี่แอร์เติมน้ำยาแอร์ก็เย็นครับ
มีค่ะมี
เอาได้เลยบ่
ไปนั่งนำกันเลยค่ะ ผู้นี้บ่ค่ะมาเบิ่งรถให้ หรือโซเฟอร์ค่ะ โอ้ลูกน้องแล่นดินอยู่หันแล่นอัน
บ่ไปฮักก็ซื้อแมคโครไปซื้อมา
อ๋อ
อันของเจ้าของบัด
ค่ะ
บ่มีรถแล่นหาบัดนี้
อ๋อ หาอันราคาส่ำนี้อั่นมันหายากเลยค่ะ ราคาสี่สิบกว่า แต่ว่านี่สภาพดีคักอยู่ค่ะนี่ไปเบิ่งมาแล้ว คันขายว่างหันก็เป็นอีซูซุล็อกกี้ค่ะ ขายไปแล้ว
ได้อุบลบ่มาเอา
แม่นค่ะ
ได้เบิ่งขี้
<laughs>
จอดบ่ฮอดบ่มือ
ค่ะ แม่นเจ้าเดียวกันบ่ค่ะ ที่ว่าสิมาเบิ่งรถคันนั้น หรือคนละเจ้า หรือ
ไปนี่ละโทรหาเราหมู่บ้าน
ว่าอยู่อั่นนครพนมคือกันไหมคะ
นี่นี่ละไปนี่ละเออ
แม่นบ่ อ๋อ
ก็ไปพยักไปชุมพลหมู่บ้านนี่ไปหาอันอันตั้งมืด
อ๋อ ค่ะ
ตั้งมืดเราเพิ่นบ้านนี่
ไปแล้วขี่ได้สบายตอนนั้น
บ่มัน
เหล็กมันหนาไหมคะ
เออเล็กมันเบิ่งก็โอเคอยู่
อืมโอเคบ่คักแล้วคันละคันกับราคาส่ำนี้ไหมคะหายากแล้ว
หายากอยู่แต่ว่าก็อยากมันเขาต้องไปต่อภาษีแล้วก็สิไป
มันเสียบ่หลายดอกค่ะ อั่น พรบมันบ่เบิดแหม มันเสียแต่อั่นเบิดแต่ภาษีแหมค่ะ
หมอมันสิไอ้หนึ่งเนาะไอ้ติดตั้ง จี พี เอส ใหม่เด้เขาต้องให้มี จี พี เอส เด้ป่ะจังสิผ่าน
มีจี พี เอส บ่น้อน่าจะ
บ่มีดอกคันมีมันสิมี
บ่มีบ่มีดอกค่ะ
มันสิมีป้ายอยู่หั่นแล้ว
ค่ะ อันนี้กลับมาคือเก่าแล้วขี่ฮอดแล้ว
เออเราจะลงลงบืนบืนบืนสโลว์เบิ่งไปอยู่นี่แฟนเฮ็ดแนวนี้ฟักอยู่ดอกเจ้า
หารถช่วยกันหนูเป็นคนหารถให้ให้เลาเบิ่งว่าสภาพคือบ่คันคือก็จับมาจั่งซี้ล่ะค่ะ
โอ้มันก็ได้แล้ว
<laughs> หนูบ่มีแนวเฮ็ดหนูเลยหารถ อาชีพแล่นดินมันก็
ก็
ดีอยู่ค่ะนี่ดีอยู่
มันก็แต่มันนั่น
หนูมีงานอยู่ก็มีอยู่ พอมีก็แล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ได้ไปตัดราคาผู้ใดจั่งซี้แหมค่ะ
บ่ปกตินี่คือสามห้าอยู่แล้วมันบ่หรือหรือหรือ
แล้วแต่ระยะทางค่ะ ใกล้หรือไกลจั่งซี้มันบ่เท่ากัน
โอ้อยู่บ้านนี่บ่เกินห้ากิโลนี่สองห้าเด้
โอ้ ได้ราคาดีคักเนาะ
แม่นแต่ปานนั้นก็ว่าล่ะเริ่มล้นหลายแล้ว
ค่ะ ขึ้นโนนได้บ่บัดนี้
โอ้
เบิ่งกันกัน
อย่าท็อปแท็บเสียอย่าง
อืม
เครื่องมันแรง
โอ้ ได้เสย
บ่ได้สโลว์บ่
โอ้ได้ดีคักอยู่สัน ผ่านคันนี้ไปยักสิไปหาอยู่กกไม้ทางใดแล้วเนี่ย รถมาจากใต้ค่ะนี่คันนี้
เออ
กับป้ายทะเบียนพังงา เอาลงมาเนี่ย เอาลงใส่ละบัดนี้ นี่หยังคือเกิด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 
มันยังบ่ดับเครื่องบ่
บ่ดับค่ะบ่ดับต้องสตาร์ทไว้จั่งซี้ล่ะ
ว่า
แม่นค่ะ
ไอ้ คอยเกียร์คน
รถอั่นทันได้ซ่อมแล้วอยู่เดะค่ะคันนี้
มันเป็นหยัง
มันเป็นกับ เซ็นเซอร์มันหรือเป็นหยังล่ะ เฮ็ดงานบ่มีหน้าจอเดะคันนี้
ใส่รถเจ้าใส่รถ อ่า ใส่เดี๋ยวรอบอยู่ อ๋อ นี่แหล้วว่าไปหารถกับใส่จริงแบบจริงรอบจริงเราเดียวก็
อืม จักสิอยู่หรือบ่อยู่เนาะคันนี้ก็ได้ ต้องลองให้มันเบิดเบิดพู้นแหล้ว
อ๋อ
ลองประสิทธิภาพแล้วเจ้าของก็บ่ทันได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หลงเกียร์ <laughs>
เกิดครับบ่
มันนั่น เลาขับแต่อั่นรถดำคันสีม่วงม่วงนะคะ แต่ว่าเกียร์มันคือกันกับคันอั่นสีเขียวเขียวบัดนี้ มันหลง
โอ้ก็แล่น
บ่แล่นค่ะ เซาแล่นแล้ว เอามาเป็นส่วนตัวของเจ้าของน่ะค่ะ
หาขายไปนั่นเลย
เอ
ไปก็มีคันหนึ่งเนี่ย
๊
ไปว่าไปจะขายเนี่ยว่าให้ขายว่าจะ
ขายหยังเกาะค่ะ ขายรถตู้บ่
เนี่ย
อืม
ไปปี ปี สองพัน สองพันสิบเอ็ด
ค่ะ อั่น แล่นรถตู้บ่ค่ะหรือจั่งใด
ก็ ซื้อมาใส่ส่วนตัว
อืม
ซื้อใส่ครอบครัวนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่
ช่วงนี้ไปไสบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วโอ้ยรถไฟจอด
เที่ยวก็บ่ได้
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเงิน เดือนหนึ่งช่วงวันที่
<laughs> ของหนูซื้อ อั่น ไว้ถ้าขี่ไปเบิ่งรถอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ แม่นค่ะ รอบนี้สิใช้สโลว์
เออเนี่ยครับครับ
สิบวกหรือสิลบบัดนี้ คือบ่ อ้าว
ไม่ เจ็ดหนึ่งเนี่ยเอา
โอ๊ย
ก่อนถอยหลังก่อน
ย้านบักกาฟิวลอยตกลงเถอะ
ไปก่อน ไปเกียร์หนึ่งแม่
แสดงกล้ามดากเกียร์สองก็บ่ขึ้นแล้ว
เอามาเอาเพื่อนไป
คะ
เอาเพื่อนไปด้าน
บ่มีค่ะบ่มี บ่ค่อย อั่น ตั้งแล้วล่ะค่ะตอนนี้ โควิด ของหนูไปจนบ่รู้จักว่าด่านหม้องใดหม้องใดแล้ว <laughs> มันบ่ค่อยตั้งแล้วค่ะตอนนี้ เอาเอาคือติดแล้วบัดนี้
เอาเอาหางแล้ว อันนี้เขาลองหน้าเขาวน
แม่นค่ะ ลอกนาเอาดินไปถมนี่ล่ะค่ะ
ไม่มีบ่อดินเจ้าของบ่
นี่ล่ะค่ะนี่บ่อดิน
บ่ต้องว่าเป็นของเจ้าของที่ดินเลยบ่ที่ของเจ้าของบ่
บ่แม่นค่ะ นี่ อั่น ลอกให้ อั่น
ในบ้าน
แม่นค่ะ ขอดินนำเพิ่น
ให้เพิ่นจังได
ลอกให้เพิ่นซื่อซื่อค่ะ
คือกันเนาะคือว่าได
แม่น
คือว่าราคาสิบบาทดิ
โอ้
อ่า
มีค่าดินพร้อม แล้วแต่สถานที่แล้วแต่หม้องเนาะค่ะ มันสิจั่งใด
ไม่เอา เออ ก่อนเข้ากัน
ตอดเงาก็แปลว่ามักซั้นตั่วบัดนี้ <laughs>
เข้ากันระวังเลยบัด
ขับแมคโครบ่ค่ะ
เอาไป
โอ้
เห็นเบิดนั่น
<laughs>
รู้เก็บบ่ได้เลยมันมากก็เลย
แม่นค่ะ แม่น
โอ้เห็นได้มีกี่คน
อืม ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว ขึ้นได้สบายบิวค่ะ ถือว่าคันนี้ผ่านมาก ๆ เลยค่ะ ไป
คือตอนนี้คือตัดตัด เราไม่ครับ ยี่สิบสาม
รถบ่ค่ะ แมคโครบ่ยี่สิบสามรถรุ่นยังค่ะ
เอส พี สองร้อยโอเค
โอ้ ค่ะ สายคันเร่งก็ใส่เสือกอยู่เด้นั่นนะคะ
รัก
ใส่ให้มันคุ้มค่าค่ะค่ะคันนี้บ่ขายดอก โดนแล้วค่ะ รถต้นตระกูลเพิ่นเพิ่นบ่ขาย แล้วก็คันสีอั่นรถดำสีนั้นเพิ่นเพิ่นบ่ขายค่ะ แม่นค่ะ
การอยู่ในการอยู่
โอเคค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
มาเอากัน
ไปแล้วค่ะ มาเร็วไปเร็วค่ะ ของดีอยู่ไม่ยาวค่ะ
ฮะถ่ายรูปให้หน่อย กดถ่ายเด้อ
เออ ส่งมอบรถนะคะ
เดี๋ยวต้องเห็นกูมืดด้วย สีชมพูจังหน่อยตัว
ของแท้ดิ
เออ
เออ
น้ำบ่อาบสามมือคุมขายดอก
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสามค่ะค่ะ
อ่ามันเหลือแผ่นเดียวดิ
เอาไทยไปเนี่ย
เอาแผ่นเดียวกันแล้วแผ่นหนึ่ง
ข้อยก็อยากลงของข่อย
นะคะ ค่ะ
เหลือแผ่นเดียวเอาติ๊กเกอร์เหมือนไง
อ่ะเธอจะบอกโทรศัพท์จะถ่ายเห็นพี่เขาก่อน
เอา
ค่ะ เอาคือถ่ายไว้เถอะ
เอาง่าย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ก็บ่ทายไล่ตังค์แล้ว ไล่ไหนก็ได้ ไล่ตังค์มันดียังมันลด
ไว้ตั้งไว้ตั้ง
เงิน
หนึ่งสองสาม ค่ะได้แล้วค่ะ
ถ้าขายรถเกือบแจ๊มันนี่สองคันแล้ว <laughs> ลอกจี้กันเกือบแจ๊นี่ละ
บ่เกี่ยว
ครับผม
คนมีเงินพันล้านนู่นเลยวะเนี่ย
อู้สา ธุให้สาธุกันสาธุ เอาเอาทำคำคุณคุณบาทเนี่ย
ลืมหยังบ่ลืมหมาบ่ล่ะ
ไปเลยว่าล่ะไปเลยมาฝีมืออยู่
แถมหมานำ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ไปไปให้เราก็ได้
ไปลงนี่ผมสูบลงอยู่บอก
บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
คำคำคุณคุณเด้อเอาขยะลงก่อนมานี่ ยางพันนะคะนี่
อันนี้ปล่อยแล้ว ยู่เขาขึ้นหรอก
ของดีอยู่ไม่นานค่ะ
มันครบระบบเต็มมีดีแล้วท่านนี่
ครับก่อนครับ
ครับครับผมครับครับครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผม เท่าแก่ ต้นยางสามร้อยไร่
บ้านตะเกียสัญญาณเพิ่นทำท่าทอมตัวคือ
อืมคนมีเงิน
เออ
คนมาสิโอนมาสี่ล้านคุณ
เห็นไหมมองดึงดับ เออนั่นล่ะได้ ไปไปต้องยกเป็นทุน ไปไปกันหาเงินหาทองเด้อเจ้าสตรอเบอรี่ เบิ้ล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 ยังไง เออ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เพิ่นมาเฮาบ่ได้ซื้อรถมาขายดอก
ไป
คนว่า
ทำคือทำ
ซื้อมาแล้วก็ไปค่ะ เพิ่นติดใจว่าขึ้นแล้วกาฟิวได้
ผู้ใดครับกับครับไงยอมไหมครับนี่ครับ ครับไง คุณเงิน
ดากรถนะ
ผมอะไรนะ
ค่อยๆไปเด้อพี่
เยี่ยมเลย
เออแล้วคือคือคือ คือเราอยู่ไป
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
หมานหางเหลือง
ทางเราขับคือว่า
เจ้ นั้นเดี๋ยวมาเสียงกัน ว่าเหรอ แก้เสียเลยตะแก้ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายโชคมันมันเสียทีเลยนี่เนี่ย แล้วมีรถตู้ด้วยกันแล้วอ่ะ
มีเราบอกว่าขายให้เนี่ยพะนะเมียเราบ่ให้ขาย
ขอบคุณขอบคุณ
ไปแล้ว ขั้นใดอีกบัดนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันนะครับขอให้มีความสุข
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
รถไถลงมานี่